มาครับ เสี่ยยะจัดให้กระบะทำกิน งบเงินสดนะครับ ขอคนมีกำลังเด้อมาซื้อเอาคันนี้ เพราะว่ามันเป็นรถปีใหม่ แต่ว่าจัดไฟแนนซ์บ่ได้ครับสำหรับนี่เลยเชฟโรเลตโคโลราโด 2.5 LT ตัวท็อป สีเขียวพญานาค สีเขียวคาบเงิน สีเขียวคาบแก้ว สีเขียวคาบทรัพย์ สีเขียวขับแล้วรวย สีเขียว โอ้โห สีเขียวเมทัลลิก เอ้ย แล้วแต่คนสิเอิ้นนะครับ สีเขียวเฮงสีเขียวรวย ขับคันใดก็รวย ถ้าซื้อรถนำเสี่ยยะผู้ใจดีผู้หน้าตาดีครับพี่น้องครับ ตัวนี้เป็นเชฟโรเลตปี 2016.17 เล่มเอกสารครบพร้อมโอน นี่ครับ นี่ว่าจะไปซื้อมาเลยนะครับ เจ้าของป้ายแดงมือเดียวนะครับผม เจ้าของป้ายแดงมือเดียว หน้าจอเกียร์แบบหัวเกียร์ซิ่งนะครับของเชฟเลยนะครับผมไทเทเนียมหล่อๆหลังคาสวยงามพี่น้องท้ายหลังเดิมหมดครับพี่น้องนี่เดี๋ยวล้างทำความสะอาดให้อีกที หัวนงหัวน็อตเดิมหมดเด้อพี่น้อง FC จ๋ารถรับประกันเลยคันนี้ไม่เฉียวเอาไม่ต้องมีเฉียวมีเฉียวมีเฉียว ไม่ชน ไม่ตำไม่ตีลังกา มีเฉียวเล็กน้อยนี่เฉียวมีรอยตรงนี้ นี่นิดเดียว นิดเดียวเลยนะครับผมมีแค่ตรงนี้แหละ แล้วก็ตรงกระจกนิดเดียวนี่รอยขูดมานิดเดียวนะครับผมงบเงินสดราคาต่อรองได้ ทักมาสอบถามพูดคุยนะครับ ท้ายเดิมดากเดิมนะครับ ยากมากโอ้ยย่านงูเด้นะครับผมมา นี่ท้ายเดิม พี่บรรทุกได้ขวดน้ำเปล่านี่แหละนะครับผม นี่เม็ดองเม็ดอาร์ท้ายเดิมกระบะเดิมเด้อพี่น้องเด้อสวยงาม กระบะไม่มีผุไม่มีฉีก ไม่มีพัง ไม่มีชนท้าย มีกันชนท้ายพร้อมด้วยนะครับผมแล้วดูนี่คัดทรงคัดซีนะครับ คัดทรงคัดซีสวยเลยนะครับนู่น นู่นนะคัดซี สวยเลย ไม่มีผุดูยางดิ ยางยังใหม่ ๆ อยู่เลย ดูดอกยางยางยังใหม่ ๆ ใช้งานยาวๆ 2 ปี 3 ปีใส่ไปพี่น้องครับเชฟโรเลตโคโลราโด 2.5 LT ตัวท็อป เลขไมล์110,000 โล กุญแจรีโมทแบบ 2 ดอก ผ้าบังแดดครับ ยังไม่ถอดไม่แกะเลย พี่น้อง FC จ๋า จะสุดจะสวยไปไหนนะครับผม เชฟเวลาสตาร์ทต้องเหยียบคลัตช์ด้วยเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวมาลองรถเรา รถขึ้นสตาร์ทบ่ติดล่ะ เสี่ยยะนะครับ นั่นแบตหมดแล้วบอกบ่เมียนครับเทียบมันต้องอันนี้เด้อนะ ดูห้องเครื่อง ไปกระจกไฟฟ้านะครับผมโคตรสวย คุ้มค่าคุ้มราคาทุกบาท ขับมันขับสนุก เหยียบดีเกียร์ดีคลัตช์ดีนะครับผมโคตรดีเนี่ยขับมาเนี่ย ขับมาจากโคราชมาขึ้น เบื้องห้องเครื่อง ฝากระโปรงหัวนงหัวน็อตร่องแก้มเดิมหมดน็อตไม่มีไขรอยแกะ แล้วเชฟครับเม็ดอาร์ตนะครับของแท้ของจริงต้องมีเม็ดอาร์ต4จุดด้านหน้านะครับมาร์คช็อคนี่เห็นไหมเม็ดอาร์ตสวยเลยนะครับคันหน้าเดิมมกอยู่ครบนะครับดูดิ โคตรสวยเลยดูดิคันหน้านะครับเดิมหมด หัวนงหัวน็อตเดิมหมด จัดไปสิครับงบเงินสด 269,000 บาทราคาทักเข้ามาสอบถามพูดคุยต่อรองได้นะครับเล่มเอกสารครบพร้อมโอนนะครับยางเก่าโฮมก่อนอากาศร้อนพี่น้องนะอ้าวเป็นกำลังใจให้เสี่ยยะพิมพ์คำว่าโคตรสุดโคตรสุดโคตรสุดเสี่ยยะใจดีเสี่ยยะขวัญใจคนจนเสี่ยยะของแท้รับชมกันอยู่จากจังหวัดเอียงแน่คอมเมนต์ให้กำลังใจทักทายกันเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เสี่ยยะบ่มีเอียงเสียให้พี่น้อง FC อีหลีนอกจากกล่าวคำว่าขอบคุณพี่น้องหลายๆครับสวัสดีครับ